ตอนนี้ผมยืนเป็นบอดี้การ์ดนะครับ ยืนบอดี้การ์ดเฝ้าดู สถานการณ์ ปอดป่า ป่าอยู่ข้างๆอ่ะเห็นบ่ ข้างๆอยู่ข้างๆอ่ะเต็มเลย โอ้ยน้ำข้างๆแห้ง ป่ามันฉลาดนะมันก็เลาะไปเลาะข้างๆขึ้นไปเลาะขึ้นไปเลาะขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ยเป็นสายเลยโอ้ยล่มแล้วล่มแล้วล่มแล้วค่อยล่มแล้วค่อยล่มแล้วโอ้ยน้ำพัดค่อยโอ้ โอ้ โอ้ย เบิ่งเด้อขอให้เบิ่งเด้อปลาด้านข้างเด้อ เห็นปะ ปลาลาย ฮะ อ่ะ เอออึ๊บมา มาลุ้นกันบานี่มาแบ่งปลากันลุ้นหู สุดยอดครับสุดยอด โอ้โห คักคักทั้งมวลทั้งใดแนวกิน ไป เออเอาสวิงเมื่อน้ำ บอเบิ่งดิเป็นคู่เลย มาแบง มาที่ล้างเอาเมื่อให้แม่ เฮ็ดกินน้ำ เอาเมื่อให้แม่เฮ็ดกินน้ำ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทาง
มาเบิ่งคอยชี้อันนี้
กลับบ้านแล้วดูผลงาน
เบิ่งใส่ถุง แบ่งให้เด็กหน่อยเมื่อกินน้ำ
เออ
เอาเถอะ
ได้ประมาณครึ่งคุนะครับวันนี้
เดี๋ยวเอาบอลตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครึ่งคุ
เออ
กำลัง
โอ้
กำลังอันนี้เลยโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรสบายเลย
มา
เออ
ครับ
ปิดแล้วก็ลงมาปิดไหม
เออเออ
สบายเลย
แป๊บแป๊บมาเอาปลาก่อนขึ้นเอารถขึ้นมา ถือมานี่
โอ
เอาไปมกเด้อ
้ โอ
แบ่งพ่อแบ่งแม่มกกัน
้
ถุง
เอาเอาเอาใบไม้ออกดูใบไม้ออกดู
โอ้ อืม
ไอ้เอาอีกเอาอีก
ยายลูก
ถือเอา
เอาอีก
ถือซะก่อน
ปัก
เอาถือก่อนถือก่อน
ถือถือก่อน
ที่ได้ปักถุง
นี่นี่มีให้แล้วนี่ ล้างเอาถุงมาล้าง
โอ้บักหาเนี่ยมันเยี่ยวเว้ย
เอาไปให้ยายให้ยังมาเล่นละให้ได้แนวกินเมื่อ
แมน
มวนมวนน้ำกันได้กินน้ำกัน อ่าถืออีกผู้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จากคน สาม
สี่
สาม
พี่พี่ล้างน้ำสี่
สี่จังไง
หนึ่งสองเออสาม
ก็มีแต่เงื่อนเฮา
เอาแล้ว
แม่มึง
เฮ้ยนับได้ไงทั้งสี่คนตายแล้ว
พี่หลอก ไปเดี๋ยวเฮาสิไปแบ่งให้ยายนำ
เออ
เอามานี่
อ๋อ ไป
เอา
ครับ
ไป
คร
มาเล่นัได้แนวกินพร้อมตื้มอีกก็ได้เอา
บ พี่เป๊กอีกหน่อยพี่เป๊กอีกหน่อย
เอาเอาลัง
เออ พี่ลังเออ
เอามือให้ ยายกินนี่เฮาสิไปให้ยายนี่
ให้ยายให้แม่
ได้
ผมมกดุด
ซับกันมีแต่น้ำ
โอ้
เทน้ำออก
เทน้ำออก
โอ้มาครับมัน เทเลย
เออล่ะ
หกอยู่ น้ำออกยังไม่หมด
มาปัดมือไว้เข้ามาเรียนเข้าหาแนวนี้เขาเรียนน้ำพ่อมากินพ่อ
เออ
อืม ครบ นี่เข้าก็ได้นี่
ข่าว
แบ่งให้ยายน้ำเพื่อน
ขาดดากแล้วโอ้ยเล่นเลย ขาดขาดนี่
เออ โอ
ไป
ไปหมดแล้วตอนนี้
้ ดูผลงานเด็กๆทุกคนวันนี้น่ารักมากเย้
ทุกคนเฮ้เด้อเฮ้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  อยากกับคนป่าปะเก็บทิ้งไว้นะ
ไปได้เวลากลับบ้านครับ โอ้ สวัสดีครับ
เบิ่งใกล้ๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งที่ที่จังหวะที่ นี่ให้เบิ่งที่ปาน ลายๆ อือหือยังอีก เกาะมา
พูดมาเลย อืม
เออ ลึกวะ
ตายลึกคุณน่ะ
โอ้ยปลาหมอ
อาจจะเอาถ้วยไป เอาไว้มกหรือก็ดีที่เรือจะให้แม่
แม่
อืม
พอเขาฝีมือไม่อร่อยนะไม่สู้แม่
บอกเขาเสียไว้ครัวเฮ็ดหน่อยนึง
เออเออ
ไปโอเคเอาไป
บายบาย
สำนี้ละ